เราเจอกันครั้งแรกตอนไหน ความทรงจำเกิดขึ้นเมื่อไร ทำให้เราสองคนเริ่มหวั่นไหว หรือมันเป็นในตอนที่คุณต้องนอนเสียใจ หรือในตอนที่เราต้องไกล ฉันได้รู้ว่าคิดถึงแต่คุณ และในตอนนี้ในเวลานี้ ล่วงเลยมานานเป็นปี ให้ดวงดาวนั้นเป็นเหมือนพยานว่า ขอสัญญาว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้นนานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ อยากจะมีแค่คุณคนเดียว ทุกครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ฉันยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป เพราะหัวใจเราผูกกัน อยู่ไกลกันไกล ฟ้า หากยังมีใจถึงกัน จะโยงใยความสัมพันธ์จนมาพบกันใกล้ตา ต่อเติมแรงใจเมื่อท้อ แบ่งปันในยามทุกตรงไม่วัน ต่างคนตามใจให้กันตามใจซึ่งกันจนเต็ม ต่างคนตามใจให้กันตามใจซึ่งกัน จนเต็ม
จบแล้วค่ะ
ขอให้ท่องเที่ยวเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ
ค่ะยัง
อ่ายังมียังมีค่ะ ยังไม่หมด
ฝาก คุณพ่อค่ะ
ได้ยินเลยค่ะ ใกล้ๆก็ได้ค่ะ ไม่ได้ยินไม่ได้ยินเลย
มีซับไตเติลไหม
เอาเอาหูฟังบ้างหูฟังบ้าง หูฟังไหมคะ
มีหูฟังไหม
ไม่ทราบว่าใครมีหูฟังไหมคะ
อะไรอ่ะ
อ่าได้หูฟังแล้วได้หูฟังแล้ว
มา
หน่อยอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่
คือตอนนี้หนาวมาก ตอนนี้ร้อนมาก ตอนนี้ร้อนมาก
อืมอ่ะตอนเจ็ดโมงเช้านะครับผม อันนี้เทคที่สี่
เออจำได้
เออใช่ลืมดอกกุหลาบพ่อฝากมา อยู่บ้าน
พี่ทำพี่
พี่ลืม นิวครับ
ตอนนี้ร้อนมากร้องไห้เลย
ไม่อยากอัดวิดีโอให้มากไปแล้วอันหายไปนะ
เย้ยังไม่หมดค่ะยังไม่หมด
อ่า
ชิบหายแล้ว
เอาเปลี่ยนก็ได้เอาเปลี่ยนเอาคุณเอาคุณแม่ก่อนคุณแม่ก่อนมา
เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนเปลี่ยนไม่ได้
โอ้เอาบนรถเลยนะ
เดี๋ยวมาฟังสดๆอีกรอบหนึ่ง ขอบคุณมากครับ
เห็นคนรับมีความสุขแล้วก็มีความสุข
อันนี้อัดสิบนาทีก่อนรถขึ้นรถทัวร์นะครับ
มีคนนึงค่ะ
คนหนึ่งได้นะ
สนใจฟังสดไหมอันเนี้ย
ฟังสดดีกว่าฟังสดดีกว่า
อ๋อโอเค ได้ ค่ะ
สนใจฟังสดไหม
อ่าว่ามาว่ามา
เดี๋ยวค่อยว่ากันขอเป็นส่วนตัวหน่อยได้ป่ะเนี่ย
พี่เขาใส่กล้องอยู่
ดีค่ะทำให้พิเศษโดยเฉพาะเลย หนักมาก